ครับตี 2นะครับ ตื่นขึ้นมา สะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียง เจ้าแรมโบ้นะฮะวิ่งไล่ออกไป อะไรสักอย่างนะ ไปเกือบ10 นาทีนะฮะ ก็เลยพากันตื่นหมดแล้วครับตอนนี้ <coughs> นะฮะเห็นวิ่งออกไปทางนี้นะครับ วิ่งไปสักพักใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ยินเสียงเห่าไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ ครับ สักพักก็ กลับมานะครับทางมิกกี้นะฮะ <coughs> ป่าเงียบสงบนะครับเมื่อคืนแล้วก็อากาศ ไม่หนาวเลยนะฮะกำลังดี เป็นการ เตือนภัยนะฮะของเจ้าปลวก นะฮะซึ่งเวลาในป่าเนี่ยเงียบๆกลางคืนเนี่ยเสียงดังมากนะครับ นี่นะฮะ เขาจะมีการ ขยับตัวนะฮะ กับใบไม้นะครับเสียงดังมากนะครับ
น่าตุ้ยกินตุ้ยให้หมดอ่ะ กลางห้องอ่างไป อ่ะมันแห้งแล้วมันแข็ง เคี้ยวม้วนเลย
ครับเช้าๆก็ กาแฟกับ ชาร้อนๆนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีตอนเช้านะครับเมื่อคืนก็หลับสบายนะฮะแต่ก็มี เหตุการณ์นี้เล็กน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับช่วงตีสองนะครับประมาณตีสองก็จะมีฝนตกเนาะ
แล้วเอา
หลังจากนั้นนะประมาณสักตีสามเนาะ ไอ้เจ้า แลมโบ้นะแลมโบ้กับมิกกี้นะมันเห็นอะไรสักอย่างนะครับมันได้กลิ่นนะแล้วก็มันวิ่งไล่ออกไปด้านทิศเหนือเนี่ยนะฮะ
มีละน้ำตอนสมูบีบน้ำ
แล้วก็หายไปสัก10 นาทีได้นะครับ ก็กลับมา
ได้นะใส่สมูอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเห่านะแล้วก็ไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูร่องรอยนะครับเผื่อว่าจะเจอรอยเท้านะถ้าเป็นสัตว์กีบเนาะ
บีบน้ำ
สัตว์กีบสัตว์อะไรเนี่ยแต่ได้ข่าวว่ามันมีวัวชาวบ้านนะที่มันหาย
เอาลงมาก่อนกาไอ้เฮ้ย
แล้วลงมาโซนนี้นะฮะ อาจจะเป็นวัวตัวนั้นนะฮะ ก็ไม่แน่ใจหรือว่าเป็นสัตว์ป่า นะฮะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเพื่อนๆ ก็เริ่มสายแล้วครับ ขึ้นมาประมาณสัก10 เมตรจากจุดที่เราอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีเมฆบังอยู่ อาจจะไม่เห็นแสงนะฮะ โอ้โหเนี่ยนะฮะ ผ้าชีทเราเปียกหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องรอสายๆนิดนึงนะครับให้ มันแห้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเก็บเนาะเดี๋ยว เราลองไปดู สิว่ามีร่องรอยอะไรไหมนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย มันจะวิ่ง ออกมาบริเวณหลังแคมป์เรานะฮะ ครับ คือตอนนั้นผมก็ยัง เพิ่งจะม้อยหลับนะครับแล้วก็ เจ้าแลมโบ้มันสะดุ้งวิ่งออกมานะฮะ ผมก็เลย ชะโงกดูแต่ด้วยความมืดนะเหมือนจะมีเงาอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ มันก็ไล่ลงไปใน ข้างล่างนะฮะ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะเห็นร่องรอยนะฮะรอยเท้ารอยอะไร ลองไล่ดูนะฮะ นะก็หาอยู่ครู่ใหญ่ๆแล้วนะครับยังไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆไม่เจอร่องรอยอะไรนะฮะ มีร่องรอย พวกนี้น่าจะเป็นรอยพวกเราเองนะครับ <coughs> แต่ถ้าเป็นสัตว์กีบนะฮะมันจะเห็นชัดเจนนะฮะ ก็หาบริเวณนี้จนทั่วแล้วนะครับเพื่อนๆไม่เจออะไรเลยนะไม่เจอร่องรอยนะ <coughs> ไม่พบร่องรอยอะไรเลยนะครับ แต่คิดว่าต้องเป็น อะไรสักอย่างนะครับเมื่อคืนนี้เพราะว่าหมามันได้กลิ่น แล้วก็วิ่งออกมาทั้งสองตัวแล้วทั้งไอ้ แลมโบ้กับมิกกี้นะฮะ บรรยากาศตอนนี้นะพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้น อยู่ภูเขาลูกโน้นนะครับไกลๆนะฮะ เสียงนกร้องนะฮะ ป่าแห่งนี้ก็ชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำไปด้วยหยดน้ำนะครับเนื่องจากฝนตกเมื่อคืนนั่นเอง นะฮะตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำหยดลงจาก ใบไม้นะฮะที่มันค้างอยู่ข้างบนเนาะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อ๋อนี่ดอกเหียงครับเพื่อน สีสันสวยงามนะครับ หล่นที่หลังเปลผมนะฮะบนเต็นท์ของผมนะฮะ ลักษณะดอกเขาจะเป็น กลีบนะฮะมีอยู่5กลีบแล้วก็ เกลียวๆเหมือนใบพัดนะฮะ ต้นเราอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ นะภูเขาที่เราอยู่เนี่ยนะฮะมันอยู่สูงนะครับแล้วก็ข้างล่างโน้นมันจะเป็นหมู่บ้านเนาะก็ได้ยินเสียง เครื่องเสียง <coughs> รถยนต์นะฮะเสียงรถเสียงอะไรข้างล่างดังขึ้นมาถึงนี่เลยนะฮะ บรรยากาศดีมากครับเมื่อเช้าๆก็เสียงนกเยอะมากเลยนะครับนกก็จะร้องออกหากินนะฮะตอนบริเวณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศแถวนี้แล้วกันนะฮะ